ของเปลือกเปลือกเม็ดข้าวจ้ะเปลือกเม็ดข้าวเนาะ ทำให้สีเขียวสวยงาม อร่อยค่ะอร่อย ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนจ้าเพื่อนๆข้าวเม่า ปีหนึ่งก็จะมีทานครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะมีตลอดฤดูกาลเลยนะคะจะมีอุ่นแล้วก็ เอามาขยำเอามาขยำเนาะบางคนก็จะใส่น้ำมะพร้าว ก็ทำได้หลายวิธีจ้ะทำได้หลายวิธีนะคะของเปลือกเปลือกเม็ดข้าวจ้ะเปลือกเม็ดข้าวเนาะ ทำให้สีเขียวสวยงาม อร่อยค่ะอร่อย ข้าวเม่านี้ก็ทำไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอมสีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติ ปีหนึ่งก็จะมีทานครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะมีตลอดฤดูกาลเลยนะคะจะมี กินข้าวเมา คลิปนี้ก็กินข้าวเมาพี่น้อง กินข้าวเมาเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาลธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมา นำมาทำนำมาโขลกแล้วก็จะเป็นสีขาวเหมือนไส้ขนมจ้ะแล้วก็เอา เอาข้าวเม่าลงไปกวนกวนแล้วปั้นอย่างนี้ ปั้นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวจะกินอร่อยเนาะ ข้าวกินในฤดูกาลนี่มันมันอร่อยมันเป็นธรรมชาติจ้ะธรรมชาติ ธรรมชาติเพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวเนาะข้าวเหนียวขาวนำมา นำมาทำนำมาโขลกแล้วก็จะเป็นสีคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมาคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมาเอาคลุกแล้ว คลุก กับมะพร้าวจ้ะคลุกกับมะพร้าวเนาะ หอมอร่อยจ้ะวิธีคลุกก็คือ ผสมน้ำตลอดฤดูกาลเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นข้าวเม่าอ่อนแท้นะคะเป็นข้าวเม่าอ่อนแท้เนาะ มีทั้งสีสีขาวและสีสีเขียวเขียวแบบแบบธรรมชาตินะคะเนี่ย เราก็จะกิน ปั้นทานที่นึงก็ได้กินที่นึงเนาะ แต่ว่าเขาก็มีนอกฤดูกาลเขาก็มีเก็บไว้ แต่ว่าเพื่อนก็คงจะเคยทาน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะคะ ไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยค่ะ ขนมข้าวเม่าทอดเนี่ย ไม่ค่อยจะเคยเห็น พร้าวเหมือนไส้ขนมจ้ะ แล้วก็เอา เอาข้าวเม่าลงไปกวน กวน ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อนจ้าเพื่อนๆ ข้าวเม่าอ่านที่นึงก็ได้กินที่นึงเนาะ แต่ว่าเขาก็มีนอกฤดูกาลเขาก็มีเก็บไว้ แต่ว่า กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาลกินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูกาลด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอม สีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติ เพื่อนก็คงจะเคยทาน แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะคะ ไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยค่ะ ขนมข้าวเม่าทอดเนี่ย ไม่ค่อยจะเคยเห็น ใจกด love love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดไลค์ ชอบก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปข้าวเม่าค่ะ แล้วเราก็นำมาปั้น ปั้นใส่กับกล้วยจ้ะ ปั้นใส่กับกล้วย แล้วก็ชุบแป้งทอด เขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะ เป็นธรรมชาติ เพราะว่าข้าวเม่าก็จะทำจากข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาวเนาะ ข้าวเหนียวขาวนำมา นำมาทำ นำมาโขลก แล้วก็จะเป็นสีอ่อน วันนี้ก็นำข้าวเม่าอ่อนมา ให้เพื่อนๆได้ ชมได้ทานด้วยกันเนาะ ข้าวเม่าอ่อนนี้ก็เป็น เป็นอาหารเรียกว่าพิเศษที่นึงก็ได้กินที่นึงเนาะ แต่ว่าเขาก็มีนอกฤดูกาลเขาก็มีเก็บไว้ แต่ว่าพร้าวเหมือนไส้ขนมจ้ะ แล้วก็เอา เอาข้าวเม่าลงไปกวน กวนน้ำเกลือค่ะ ผสมน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย คนๆกับน้ำอุ่น คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์ กดมาเศษเลยนะจ๊ะ เป็นพิเศษเลย นำข้าวแบบ ที่กลางๆ ยังไม่แก่นะคะ นำไปคั่ว นำไปคั่ว ข้าวกินในฤดูกาลนี่มัน มันอร่อย มันเป็นธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติ ไฟ แล้วก็ นำมาโขลกจ้ะ โขลกด้วยครก ครกมอง ครกใหญ่ๆในอดีตเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็นด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอม สีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติ กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเมาพี่น้อง กินข้าวเมาเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูใจกด love love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดไลค์ชอบก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปข้าวเม่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะ กดไลค์กดมาข้าวเม่านี้ก็ทำไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าว บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายอุ่นๆแล้วก็ เอามาขยำเอามาขยำเนาะบางคนก็จะใส่น้ำมะพร้าว ก็ทำได้หลายวิธีจ้ะทำได้หลายวิธีนะคะ ของเปลือกเปลือกเม็ดข้าวจ้ะเปลือกเม็ดข้าวเนาะ ทำให้สีเขียวสวยงาม อร่อยค่ะอร่อย อ่อนมะพร้าว ขูดสวย และก็ยังนำไป ทำเป็นข้าวเม่านะคะนำไป กวนกวนกับเนื้อมะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแบบทันสมัยใส่โลงสีเล็ก นำไปอบข้าวเม่านี้ก็ทำไปแปรรูปเป็นอาหารอีกอย่างอื่นได้หลายอย่างเนาะ นำไปคลุกกับมะพร้าวจ้ะนำไปคลุกกับมะพร้าว คลุกกับมะพร้าวเพื่อนก็คงจะเคยทานแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะเคยเห็นนะคะไม่ค่อยจะเคยเห็นเลยค่ะขนมข้าวเม่าทอดเนี่ย ไม่ค่อยจะเคยเห็น ปั้นอย่างนี้ ปั้นอย่างเงี้ยมันจะเหนียวจะกินอร่อยเนาะ แล้วเราก็นำมาปั้น ปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอดเขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะด้วย ความร้อน นำไปนึ่งให้เม็ดข้าวนี้สุก ให้มันหอมสีเขียวนี่เป็นสีเขียวจากธรรมชาติคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมาน้ำเกลือค่ะผสมน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยคนๆกับน้ำอุ่นคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่มารับชมนะคะกดไลค์กดมา ปีหนึ่งก็จะมีทานครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า จะมีตลอดฤดูกาลเลยนะคะจะมีน้ำเกลือค่ะผสมน้ำเกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยคนๆกับน้ำอุ่นไฟ แล้วก็ นำมาโขกจ้ะโขกด้วยครก ครกมองครกใหญ่ๆในอดีตเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะเป็น บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายพิเศษเลยนะจ๊ะ เป็นพิเศษเลยนำข้าวแบบ ที่กลางๆยังไม่แก่นะคะนำไปคั่วนำไปคั่วเอาคลุกแล้ว คลุก กับมะพร้าวจ้ะคลุกกับมะพร้าวเนาะ หอมอร่อยจ้ะวิธีคลุกก็คือ ผสมน้ำอ่อนวันนี้ก็นำข้าวเม่าอ่อนมาให้เพื่อนๆได้ ชมได้ทานด้วยกันเนาะ ข้าวเม่าอ่อนนี้ก็เป็น เป็นอาหารเรียกว่าพิเศษแบบทันสมัยใส่โลงสีเล็ก นำไปอบดู กินข้าวเม่า คลิปนี้ก็กินข้าวเม่าพี่น้อง กินข้าวเม่าเนาะ แซ่บๆหอมๆหวานๆฤดูแล้วเราก็นำมาปั้น ปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอดเขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะแล้วเราก็นำมาปั้น ปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอดเขาเรียกขนมข้าวเม่านะคะ เรียกขนมข้าวเม่าเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเราก็นำมาปั้น ปั้นใส่กับกล้วยจ้ะปั้นใส่กับกล้วย